สวัสดีครับจ้ำม่ำพากินไหมเลยครับ วันนี้จะมาผัดปลาหมึกครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาหั่นปลาหมึกครับ เราไปรอดูกันได้เลยครับว่าผัดปลาหมึกจะอร่อยขนาดไหนครับ
ฉันแค่เวลาเพื่อมาพบเธอแค่เวลาเพื่อมา
ปลาหมึกผัดปลาหมึก ของเจมุก เจมุก คุณเชฟมุกครับ คุณเชฟมุกครับ ถึงไหนแล้วครับ คุณเชฟมุกครับอามุก นี่ครับมีแกงขี้เหล็กครับ แกงขี้เหล็กเสริมครับ แกงขี้เหล็ก หนังงัวครับนี่เห็ดเปาะครับ แต่ต้อง
ฉันแค่เวลาเพื่อมาพบเธอแค่เวลาเพื่อมา
Wow.
เสร็จแล้วครับนี่ ส่องไปครับนี่ครับบอดปลาหมึกของเจมุกครับ นี่ครับต้มเจมุกเร็วๆนี่ต้มเจมุกครับนี่ครับ อันนี้แกงขี้เหล็กครับ อ๋อไปคมแกงเมื่อวานนี้ครับ ของพี่คม อร่อยครับใส่เห็ดเปาะ มาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับ
ใช้ช้อนกลาง
เริ่มกันเลยครับนี่ครับเรามาชิมกันก่อนครับ เขาใช้เขาบอกใช้ช้อนกลางครับนี่เราก็ใช้ นี่ครับ โอ้โหคำใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ อือหือ อร่อยจริงครับ ต้มปลาหมึกครับต้มจืดแกงจืดปลาหมึกครับนี่แกงจืดปลาหมึก มาเลยครับ มาลองกันแล้วร้อนมากไม่รู้ อือ นะครับ <coughs> แกงขี้เหล็กครับนี่แกงขี้เหล็กเห็ดเปาะครับ แกงขี้เหล็กหนังหนังครับ เอามาลองครับ โอ้โห ค่อยคำครับขอคำอร่อย นะครับแกงขี้เหล็ก โอ้โห มากครับ ปลาหมึก นี่เราลองครับ สุดยอดเลยครับ คำใหญ่ๆเลยครับ ต้มปลาหมึกแกงจืดปลาหมึกครับเนี่ย อื้อหือ โล่งคอครับ สุดยอดครับ เห็ดเปาะใส่หนังครับหนังวัว นี่ครับลองเลยครับ อื้อหือ อร่อยครับแตกในปากแป๊ะๆเลย ลองครับ อื้อหือ คำใหญ่ๆครับ หนังวัวครับ อื้อหือ ยอดครับ นี่ครับขออนุญาตไปกินข้าวไปก่อนครับขอครอบครัวครับสวัสดีครับ อย่าลืมติดตามนะครับจ้ำม่ำพากินครับ